สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับสู่ Grandma Various คลิปนี้คุณยายมีต้นไม้ที่กระแสมาแรงตลอดกาลเลยค่ะ เป็นที่นิยมของตลาดนะคะ เป็นไม้มงคลที่ต้องบอกว่าเป็นต้นที่ต้องมีกันเลยทีเดียวค่ะ กวักมรกต ที่มีความสวยงามช่วยฟอกอากาศ ลดมลพิษ แล้วก็ยังมีผลทางจิตใจด้วยนะคะ เพราะมีความเชื่อว่าเป็นไม้มงคลที่เสริมโชคลาภเรียกทรัพย์ กวักเงินกวักทองเข้าบ้านเข้าร้านค้า ลำต้นค่ะ ลำต้นเขาจะสะสมอาหารอยู่ใต้ดินนะคะ อยู่ใต้ดิน เราเรียกว่าโขดนะคะ อยู่ใต้ดินนี้นะคะ เรียกว่าโขดนะคะ ส่วนก้านใบนี่ค่ะ คุณยายดูก้านใบนะคะ ก้านใบนะคะ ก้านใบเขาจะเรียวยาว มีความอวบน้ำเห็นไหมคะ อวบอ้วนเนี่ยค่ะ อวบน้ำสวยสดเลยค่ะ ส่วนความสวยสะดุดตาอยู่ที่ใบนี่ค่ะ อยู่ที่ใบ รูปทรงของใบจะสวยงาม แล้วก็ใบเขาเนี่ยจะเป็นเงามันสีเขียวสดจนกระทั่งเขียวเข้มเลยค่ะ แต่ถ้าอีกต้นหนึ่งนะคะ อีกต้นหนึ่งค่ะ ที่คุณยายจะให้ดูก็คือ กวักมรกตดำค่ะ ถ้าเป็นกวักมรกตดำเนี่ย ใบที่ออกมาใหม่ๆ เห็นไหมคะ สีเขียวค่ะ แต่พอแก่แล้วใบก็จะเป็นสีดำนะคะ อันนั้นคือมรกตดำค่ะ กลับมาดูที่ต้นเดิมเมื่อกี้เนี่ยค่ะ ต้นเดิมเมื่อกี้นี้เขาจะมีดอกค่ะ นี่ค่ะเป็นดอก แต่เอิญนี่ออกดอกมาหลายวันแล้วเลยสีดำสักนิดนึง จริงๆเวลาออกใหม่ๆ ตรงนี้จะเป็นสีขาวนวลๆนะคะ ดอกเนี่ยจะออกที่โคนต้นนี่ค่ะ ออกที่โคนต้น โดยมีกาบหุ้ม อันนี้ค่ะ มีกาบหุ้มนะคะ กาบหุ้มสีเขียวค่ะนะคะ ช่อดอก ดอกนี่จะเป็นสมบูรณ์เพศนะคะ ทั้งเพศผู้และเพศเมียอยู่ในดอกเดียวกัน มีความเชื่อว่ากวักมรกตเนี่ยจะออกดอกหรือไม่ก็ขึ้นอยู่กับโชควาสนาของผู้ปลูก ถ้าออกดอกผู้ปลูกก็จะได้รับโชค เห็นไหมคะ ของคุณยายตอนนี้ออกดอกนี่ค่ะ ออกดอกตรึมเลยค่ะนะคะ โชคลาภกำลังจะมาแล้วค่ะ ดินที่ใช้ปลูกก็ชอบดินร่วนค่ะ น้ำไหลผ่านได้ดี คุณยายก็จะใช้ดินถุงนะคะ ผสมขุยมะพร้าว มะพร้าวสับ คุณยายก็ใส่ทรายหยาบไปเล็กน้อยด้วยค่ะ แล้วก็ปุ๋ยคอกค่ะ การรดน้ำเนี่ยสัปดาห์ละแค่ครั้งเดียวเองค่ะ หรือว่าเมื่อหน้าดินแห้งนะคะ อย่ารดน้ำบ่อยค่ะ เพราะว่ารากเขาจะเน่าได้ ส่วนแดดนะคะ เขาไม่ชอบแดดแรงค่ะ ชอบแดดร่มรำไรนะคะ วางไว้ในอาคารก็ได้ค่ะ ของคุณยายนี่วางเอาไว้ใต้ต้นแก้วนะคะ ก็ร่มรำไร ถ้าอยู่ในอาคารเนี่ย แค่มีแสงจากหน้าต่างมาเขาก็เพียงพอแล้วค่ะ ส่วนปุ๋ยนะคะ ปุ๋ยคอกก็ใช้เดือนละ1ครั้งค่ะ แต่ถ้าเป็นปุ๋ยละลายช้า 3 เดือนครั้งหนึ่งก็ได้นะคะ เคล็ดลับในการปลูกค่ะ ถ้าจะให้ช่วยกวักเงินกวักทองเข้าบ้านหรือร้านค้า ก็ควรจะปลูกไว้ที่หน้าบ้านค่ะ ของคุณยายนี่ก็อยู่หน้าบ้านนะคะ ส่วนที่ร้านของคุณยายก็วางไว้หน้าร้านนะคะ คลิปนี้คุณยายก็นำเสนอไม้มงคลที่ฟอกอากาศนะคะ มีใบที่สวยงาม มีเสน่ห์ ดูดี แล้วก็เป็นที่นิยมตลอดกาล ให้ทุกท่านได้มีความสุขตาสุขใจกันนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่รับชม กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งให้คุณยายด้วยนะคะ พบกันใหม่ในคลิปหน้า ขอบคุณและสวัสดีค่ะ